ขื่อนแควน้อยบำรุงแดน อ๋อ อันนี้คืออันนี้เลย เดี๋ยวมาสแกนจ่ายค่าซุ้มก่อนวันนี้เหมาวันละสี่ร้อยวิวข้างหลังนี่ สวยมาก น้ำเย็นมาก
ป่าโคตรเชี่ยวชาญ
ป้ารู้ว่าหินหินทุกก้อนอะว่าหินอยู่ตรงไหนอะตอนนี้มาถึงสามหนึ่งห้าแล้ว นี่ปลาเผาไก่ย่างคอหมูย่างไส้ย่าง บางจุดน้ำแรงมากนะครับ ไม่ค่อยเหมาะสำหรับเด็กเล็ก <laughs> เด็กโต เด็กโตก็เกิดอันตรายได้ ตอนนี้เราต้องมีอุปกรณ์เสริมโดยการเช่าห่วงยาง จะมีทุ่นอยู่ตรงกลาง ตรงนั้นนะไปไม่ได้ น้ำใสมาก กิจกรรมหลักๆ คือ เดินเดินเดินแล้วก็เดิน มาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ของกินอุดมสมบูรณ์มากปลาหมึกเท่าไหร่ครับ มีซื้อปลาหมึกนะ อร่อยมากยำไข่มดแดงนะครับ มัน กรุบกรุบหวานหวาน
เคฟ เคฟที่นี้อร่อยจริง
ถ้าเดินตากแดดนานเกินไปเราก็แค่ลงแช่น้ำ
ไหลเนื้อติดอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
เอิร์ธครับ ปันครับปันครับ
ไป ปัน อันนี้ชื่ออะไร
ปันครับเอ้ยปอปอหมดเลย
อันนี้ก็ชื่อปันเหมือนกัน ห้องน้ำเยอะมากอยู่ห้องน้ำ